สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคน แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากค่ะ วันนี้หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่ลานจอดรถตะวันนา ข้างเดอะมอลล์บางกะปิ เป็นกลางใจเมืองเลยนะครับพี่น้อง หมอลำได้เอารถไปจอดไว้ข้างหลัง แล้วค่อยเดินมาเวทีข้างหน้านะคะ ว้าย มีเรือข้ามด้วยนะไง พี่หมวยมีเรืออยู่ อ้าย ไปซ้าย มาฟังลำบ่จ้า วันตอนเย็นมีซอด้วยนะคะทุกคน มีซอนำเด้อ แล้วก็มารอรุ้นว่ามีน้องเพชรน้องพลอยหรือเปล่า น่าจะมีนะ เพราะน้องเพชรน้องพลอยเขาอยู่ กทม. น่าจะมากับพ่อกับแม่ มาเด้อพี่น้อง มาให้กำลังแรงใจหมอลำใจเกินร้อย เริ่มแสดง 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ 1 ทุ่ม เวลา 1 ทุ่มคือเริ่มทำการแสดงแล้วนะคะ บรรยากาศหน้างานนะคะ อันนี้ได้ตากขนตากของ เพราะว่าเมื่อคืนถืกฝน กำลังเตรียมความพร้อมเลย ทีมงานคอนวอยของเราสู้ๆ นะคะ พี่ๆ คอนวอย พี่ๆ พ่อๆ คอนวอย สู้เขา สู้เขา จะเสร็จแล้ว เตรียมตัวมาเบิ่งพี่น้อง เดินเบิ่งบักกว้างเด้อค่ะเด้อ ตะวันนานะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สาวแจ๊กกี้นำแน่ มาให้กำลังแรงใจนะคะ กำลังใจจากท่านนั้นสำคัญมากๆ เลย แต่กำลังทรัพย์จากท่านนั้นก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๊กกี้ด้วยนะคะพี่น้อง อุ้ย ทางหลังก็สิคับแคบแหน่จักหน่อย แต่ว่าข้างหน้าคนเบิ่งกว้างอยู่นะคะ มาเด้อค่ะ